ถ้าอวัยวะเพศของคุณไม่แข็งตัวเหมือนเคยถ้ารู้สึกว่าพลังงานของคุณหมดไปหาคุณพบว่าตัวเองกำลังตีตัวออกห่างจากความใกล้ชิดไม่ใช่เพราะคุณต้องการแต่เป็นเพราะร่างกายของคุณไม่ตอบสนองแล้วโปรดฟังทางนี้มันอาจไม่ใช่ความแก่ชามันอาจเป็นสิ่งที่ง่ายกว่าและก็ไขได้ง่ายกว่ามากนั่นคือการขาดวิตามินเฉพาะ3ชนิดที่ร่างกายของคุณกำลังร้องขออย่างเงียบๆฉันคือ DR พิมลดาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพของผู้ชายที่มีประสบการณ์กว่า3ทศวรรษในการช่วยให้ผู้ชายอายุเกิน 60 ปีกลับมามีพลังความมีชีวิตชีวาและความมั่นใจทางเพศที่พวกเขาเคยคิดว่าหายไปตลอดกาลนี่คือสิ่งที่แพทย์ส่วนใหญ่จะไม่บอกคุณผู้ชายสูงอายุจำนวนมากไม่ได้ขาดความต้องการพวกเขาขาดการไหลเวียนโลหิตความแข็งแกร่งและการสนับสนุนฮอร์โมนและในกรณีส่วนใหญ่การแก้ป่านและขาดปัญหาไม่ได้เริ่มต้นที่ร้านขายยาแต่มันเริ่มต้นในห้องครัวของคุณวันนี้ฉันจะแสดงให้คุณเห็นว่าวิตามิน3ชนิดใดที่ผู้ชายอายุเกิน60ทุกคนควรทานและมันจะช่วยฟื้นฟูการแข็งตัวตามธรรมชาติเพิ่มฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนและทำให้พลังงานของคุณกลับมามีชีวิตชีวาได้อย่างไรอยู่กับฉันนะครับเพราะอีกสักครู่ฉันจะเปิดเผยความผิดพลาดที่อันตรายที่สุดที่ผู้ชายทำเมื่อทานวิตามินเหล่านี้และวิธีหลีกเลี่ย มันเริ่มตั้งแต่คืนนี้ก่อนที่เราจะลงลึกกันอย่าลืมกดปุ่มติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพที่สำคัญซึ่งออกแบบมาเพื่อผู้ชายอายุเกิน 60 ปีโดยเฉพาะและถ้าข้อความนี้โดนใจคุณพิมพ์หนึ่งในความคิดเห็นถ้าไม่พิมพ์ศูนย์และบอกให้ฉันรู้ว่าฉันจะทำเนื้อหานี้ให้เป็นประโยชน์กับคุณมากยิ่งขึ้นได้อย่างไรเอาล่ะครับมาเริ่มกันเลยเริ่มจากกุญแจดอกแรกและดอกสำคัญที่สุดที่ถูกมองข้ามในการฟื้นฟูการไหล เวียนโลหิตและการแข็งตัวตามธรรมชาติในผู้ชายอายุเกิน 60 ปีมันเป็นสิ่งที่ร่างกายของคุณเคยผลิตได้อย่างง่ายดายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณใช้เวลากลางแจ้งแต่เมื่อคุณอายุมากขึ้นระดับของมันจะลดลงอย่างรวดเร็วและการไหลเวียนโลหิตพลังงานและสมรรถภาพของคุณก็จะลดลงเช่นกันฉันกำลังพูดถึงวิตามินดีที่มักถูกเรียกว่าบันแนะ วิตามินจากแสงแดดแต่สำหรับคุณมันอาจเป็นรากฐานในการทำให้ความแข็งแกร่งและความมั่นใจของคุณกลับคืนมาให้ฉันอธิบายว่าทำไม 1 วิตามินดีหัวเทียนจุดประกายการไหลเวียนโลหิตฉันยังจำครั้งแรกที่ฉันนั่งตรงข้ามกับชายวัย 67 ปีชื่อพรเขาเป็นคนฉลาดรอบคอบและหงุดหงิดอย่างมากหมอ เขาพูดผมยังอยากใกล้ชิดกับภรรยาแต่ร่างกายของผมไม่ยอมร่วมมืออีกต่อไปแล้วคำสารภาพที่เงียบงันนั้นเป็นสิ่งที่ฉันได้ยินจากผู้ชายหลายร้อยคนในช่วงหลายปีที่ผ่านมาและบ่อยครั้งที่จุดเริ่มต้นในการทำให้ประกายไฟนั้นกลับคืนมาไม่ใช่ยาวิเศษบางชนิดแต่มันคือวิตามินดี วิตามินดีเป็นหนึ่งในสารอาหารที่ถูกประเมินค่าต่ำที่สุดเมื่อพูดถึงสุขภาพของผู้ชายหลังอายุ 60 ปีเรามักจะคิดว่ามันเป็นเพียงสิ่งที่คุณได้รับจากแสงแดดหรือสิ่งที่เด็กๆต้องการเพื่อกระดูกที่แข็งแรงแต่ในความเป็นจริงวิตามินดีมีบทบาทโดยตรงและทรงพลังในสมรรถภาพของผู้ชายมันคือสวิตช์ที่ช่วยให้หลอดเลือดของคุณเปิดออกและส่งเลือดที่อุดมนด้วยออกซิเจน ไปทั่วร่างกายรวมถึงบริเวณที่บ่งบอกถึงความเป็นชายของคุณหากไม่มีมันการไหลเวียนโลหิตจะช้าลงพลังงานจะลดลงและความใกล้ชิดจะกลายเป็นเรื่องยากเกินความจำเป็น ผู้ใหญ่สูงอายุมากกว่า 40% ขาดวิตามินดีฉันกำลังพูดถึงผู้ชายดีๆผู้ชายที่ออกกำลังกายกินอาหารที่เหมาะสมและยังคงพบว่าตัวเองถามว่าทำไมฉันไม่รู้สึกเหมือนเป็นตัวเองอีกต่อไปเมื่อวิตามินดีของคุณต่ำร่างกายของคุณจะผลิตไนตริกออกไซด์น้อยลงซึ่งเป็นโมเลกุลที่จำเป็นสำหรับการไหลเวียนโลหิตและสมรรถภาพทางเพศมันไม่ใช่แค่เรื่องเซ็กมันเกี่ยวกับความแข็งแกร่งความชัดเจนและความมั่นใจ ข่าวดีก็คือการแก้ไขการขาดวิตามินดีไม่ต้องใช้ขั้นตอนที่ซับซ้อนการรับแสงแดดยามเช้า 15 ถึง 20 นาทีกินปลาแซลมอนปลาทูน่าหรือผลิตภัณฑ์นมเสริมวิตามินมากขึ้นและการเสริมด้วยวิตามินดี 3. คุณภาพสูงสามารถเปลี่ยนวิธีการทำงานของร่างกายของคุณได้อย่างสิ้นเชิง ฉันเคยเห็นผู้ป่วยที่แทบจะเดินรอบบล็อกไม่ไหวกลับมารู้สึกกระปรี้กระเปร่าและเชื่อมต่อกับคู่ของพวกเขาอีกครั้งนี่ไม่ใช่ทฤษฎีแต่มันคือเคมีและเป็นหนึ่งในวิธีที่ง่ายที่สุดในการทวงคือ ความแข็งแกร่งของคุณแต่ถึงแม้วิตามินดีจะทรงพลังเพียงใด มันก็พาคุณไปได้ไม่ไกลเพราะแม้ว่าเลือดของคุณจะไหลเวียนได้ดีร่างกายของคุณก็ยังต้องการพลังงานในการเคลื่อนย้ายรักษามันและเปลี่ยนมันเป็นการกระทำนั่นคือจุดที่วิตามินตัวที่2ของเราเข้ามามีบทบาทและถ้าคุณเคยรู้สึกเหนื่อยโดยไม่มีเหตุผลมันอาจเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกพลังงานที่คุณขาดหายไปมาพูดถึงเรื่องนั้นกันต่อไป 2 วิตามิน B12 เครื่องกำเนิดพลังงาน ไม่กี่ปีที่ผ่านมาฉันมีคนไข้ชื่อโรเบิร์ตเขาอายุ 72 ปีเป็นนักดับเพลิงเกษียณและเป็นคุณปู่ที่น่าภาคภูมิใจแต่ภายใต้ภายนอกที่แข็งแกร่งของเขาเขาดูเหนื่อยล้าเขาบอกฉันว่าหมอผมนอน8 ชั่วโมงผมกินอาหารตามมื้อแต่ผมก็ยังรู้สึกเหมือนลากตัวเองไปทั้งวันสมองผมเบลอร่างกายผมเหนื่อยและเมื่อถึงเวลาที่ต้องใกล้ชิดกับภรรยาผมก็ไม่มีแรงเรื่องราวของเขาติดอยู่ในใจฉันเพราะมันเป็นเรื่องที่พบบ่อยมากและถูกมองข้ามได้ง่ายสิ่งที่โรเบิร์ตกำลังอธิบายคือภาวะขาดวิตามินบี 12 แบบคลาสสิก ซึ่งเป็นสิ่งที่ฉันพบในผู้ชายจำนวนนับไม่ถ้วนที่อายุเกิน 60 ปีวิตามินนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการผลิตพลังงาน หากไม่มีมันร่างกายของคุณจะไม่สามารถเปลี่ยนอาหารเป็นพลังงานที่ใช้ได้ จริงได้อย่างเหมาะสม ไม่ว่าคุณจะกินดีแค่ไหน หรือนอนมากแค่ไหนก็ตามหากไม่มี B12 เพียงพอระบบของคุณก็จะทำงานแบบไม่มีเชื้อเพลิง มันยังมีบทบาทสำคัญในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดง ซึ่งนำออกซิเจนไปยังกล้ามเนื้อสมองและใช่ อวัยวะเพศของคุณเมื่อเซลล์เหล่านั้นขาดแคลนทุกอย่างจะช้าลงความแข็งแกร่งของคุณจะจางหายไปสมาธิของคุณจะทื่อลงคุณอาจรู้สึกขาดการเชื่อมต่อจากสิ่งที่เคยทำให้คุณตื่นเต้น และนี่คือประเด็นสำคัญเมื่อคุณอายุมากขึ้นความสามารถในการดูดซึม B12 จากอาหารจะลดลงแม้ว่าคุณจะกินเนื้อสัตว์ไข่หรือผลิตภัณฑ์มันก็อาจไม่เพียงพอนั่นคือเหตุผลที่ผู้ชายสูงอายุจำนวนมากรู้สึกเหนื่อยอ่อนแอหรือสมองไม่ปลอดโปร่งแม้ว่าตัวชี้วัดสุขภาพพื้นฐานทั้งหมดจะดูดีบนกระดาษก็ตาม การแก้ปัญหานั้นง่ายอย่างน่าประหลาดใจการเพิ่ม B12 ตั้นอาหารเสริมคุณภาพหรือในบางกรณีการฉีดโดยแพทย์สามารถฟื้นฟูความชัดเจนทางจิตใจความแข็งแกร่งทางร่างกายและความรู้สึกตื่นตัวได้อย่างมากฉันเคยเห็นผู้ชายที่เคยผลหลับในช่วงบ่ายกลับไปปีนเขาหัวเราะและอยู่กับคนที่รักอย่างเต็มที่ทั้งหมดนี้มาจากการแก้ไขภาวะขาดสารอาหารที่พวกเขาไม่เคยรู้ว่ามี แต่พลังงานไม่ใช่ภาพทั้งหมดร่างกายของคุณยังต้องการการปกป้องบางสิ่งที่เสริมสร้างหลอดเลือดลดการอักเสบและสนับสนุนฮอร์โมนที่กำหนดความเป็นชายชาตรีนั่นคือจุดที่วิตามินตัวที่ 3 เข้ามามีบทบาทมันมักถูกเรียกว่าวิตามินแห่งภาวะเจ รินพันธุ์ทั่วแต่ผลกระทบของมันไปไกลกว่าการสืบพันธุ์ทั่วมากในความเป็นจริงหากไม่มีมันฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนและการไหลเวียนโลหิตของคุณอาจกำลังลดลงและมาดูกันใกล้ๆ 3 วิตามิน E ผู้พิทักษ์ภาวะเจริญพันธุ์ ฉันจำได้ว่าได้พูดคุยกับเจมส์นักบินเกษียณอายุ 70 ปีที่มาที่คลินิกของฉันด้วยความรู้สึกหงุดหงิดและสับสนเขาบอกฉันว่าหมอผมกินดีผมออกกำลังกายผมทำทุกอย่างถูกต้องแต่ช่วงนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยดีแรงขับของผมลดลงผมไม่ฟื้นตัวเหมือนเคยและบอกตามตรงผมแค่ไม่รู้สึกเหมือนเป็นผู้ชายอีกต่อไปคำพูดนั้นกระทบใจฉัน อย่างแรงเพราะเจมไม่ใช่คนขี้เกียจหรือประมาทเขาเป็นคนมีวินัยภาคภูมิใจและมุ่งมั่นต่อสุขภาพของเขาแต่เขาขาดบางสิ่งที่แม้แต่แพทย์ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยพูดถึงนั่นคือวิตามินอี วิตามินอีไม่ใช่แค่ตัวช่วยเรื่องการเจริญพันธุ์หรืออาหารเสริมบำรุงผิวมันเป็นขุมพลังเมื่อพูดถึงสุขภาพของผู้ชายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออายุเกิน 60 ปีวิตามินนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติซึ่งหมายความว่ามันต่อสู้กับความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันและการอักเสบที่ทำลายหลอดเลือดฮอร์โมนและอวัยวะสืบพันธุ์ของคุณอย่างเงียบๆเมื่ออายุมากขึ้นเมื่อการอักเสบสะสมการไหลเวียนของเลือดจะอ่อนแอค่ะ ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนจะลดลงและพลังงานจะตกฮวบมันไม่เกิดขึ้นทันที แต่มันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและโดยไม่รู้ตัวผู้ชายอย่างเจมส์ก็เริ่มสูญเสียความได้เปรียบ สิ่งที่ทำให้วิตามินอีมีความสำคัญมากคือความสามารถในการทำให้หลอดเลือดของคุณยืดหยุ่นและการไหลเวียนโลหิตแข็งแรงการแข่ โนตัวไม่ใช่แค่เรื่องของความเร้าอารมณ์มันเกี่ยวกับเรื่องการไหลเวียนของเลือดและเมื่อเลือดไม่สามารถไปถึงที่ที่ต้องการได้สำรวจภาพก็จะลดลงแต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดวิตามินอียังช่วยให้ร่างกายของคุณผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นและนาหลังอายุ 60 นั่นเป็นสิ่งสำคัญกว่าที่เคยฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนต่ำไม่ได้ส่งผลกระทบแค่ในห้องนอนเท่านั้นมันส่งผลต่ออารมณ์แรงจูงใจและความรู้สึกถึงเป้าหมายของคุณด้วย ข่าวดีก็คือการฟื้นฟูวิตามินอีนั้นง่ายและเป็นธรรมชาติอัลมอนด์เมล็ดทานตะวันน้ำมันมะกอกและผักใบเขียวเช่นผักโขมหรือสวิชาดเป็นแหล่งที่ดีเยี่ยมหรือหากจำเป็นอาหารเสริมวิตามินอีธรรมชาติคุณภาพสูงสามารถช่วยเติมเต็มช่องว่างได้ฉันเคยเห็นผู้ชายอย่างเจมส์กลับมาในอีกหลายเดือนต่อมาพร้อมรอยยิ้มรู้สึกเฉียบคมขึ้นแข็งแกร่งขึ้นและเชื่อมต่อกับชีวิตอีกครั้ง ตอนนี้คุณอาจ งงใสว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณรวมวิตามินทั้ง3นี้เข้าด้วยกันมีวิธีใดที่พวกมันทำงานร่วมกันเพื่อขยายผลลัพธ์หรือไม่คำตอบคือใช่ในความเป็นจริงเมื่อใช้อย่างถูกต้องสารอาหารเหล่านี้สามารถสร้างผลกระทบแบบระลอกคลื่นที่ไม่เพียงแต่เปลี่ยนพลังงานหรือการแข่ไล องค์ตัวของคุณแต่ยังเปลี่ยนประสบการณ์ทั้งหมดของคุณเกี่ยวกับความแก่ชรามาสำรวจกัน 4. ทำไมวิตามินทั้ง3นี้จึงทำงานร่วมกันได้ดีกว่า หลายปีก่อนฉันมีคนไข้ชื่อวอลเตอร์เขาอายุ 68 ปีเป็นโค้ชโรงเรียนมัธยมเกษียณที่ภูมิใจในการดูแลตัวเองให้กระฉับกระเฉงและเฉียบแหลมอยู่เสมอเขาเคยทานวิตามินดีมาระยะหนึ่งแล้วจึงเพิ่ม B12 หลังจากรู้สึกเหนื่อยและต่อมาก็เริ่มรวมวิตามินอีเมื่อฉันอธิบายบทบาทของมันในฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนแต่มันไม่ใช่จนกระทั่งเขาเริ่มทานทั้ง3อย่างสม่ำเสมอและในปริมาณที่เหมาะสมที่บางสิ่งบางอย่างก็คลิกฉันจำได้ว่าเขาเข้ามาในห้องทำงานของฉันบ่ายวันหนึ่ง ยิ้มกว้างจนถึงหูและพูดว่าหมอผมไม่รู้ว่าคุณทำอะไรแต่ผมรู้สึกเหมือนได้เครื่องยนต์ใหม่ นั่นคือพลังของการทำงานร่วมกันวิตามินเหล่านี้ไม่ได้ทำงานแยกกันมันสนับสนุนและขยายผลซึ่งกันและกันวิตามินดีช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตโดยการเพิ่มไนตริกออกไซด์วิตามิน B12 เพิ่มการผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดงช่วยให้ออกซิเจนเดินทางผ่านการไหลเวียนที่ดีขึ้นนั้นและวิตามินอีปกป้องและบำรุงหลอดเลือดที่นำพาทั้งหมดนั้นไป พร้อมๆกับช่วยควบคุมฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่เป็นเชื้อเพลิงให้กับพลังงานและแรงขับของคุณ เมื่ออยู่เดี่ยวๆแต่ละตัวมีบทบาทแต่เมื่ออยู่รวมกันพวกมันสร้างสิ่งที่ฉันเรียกว่าสามเหลี่ยมแห่งความมีชีวิตชีวานั่นคือการไหลเวียนโลหิตพลังงานและการสนับสนุนฮอร์โมนที่ทำงานอย่างกลมกลืนสิ่งนี้สำคัญอย่างยิ่งเมื่อคุณอายุมากขึ้นเพราะร่างกายของคุณไม่ฟื้นตัวเหมือนเคยการดูดซึมสารอาหารช้าลง การอักเสบเพิ่มขึ้นการฟื้นตัวใช้เวลานานขึ้นและชิ้นส่วนที่ขาดหายไปเพียงชิ้นเดียวสามารถทำให้ทุกอย่างผิดเพี้ยนไปได้แต่เมื่อคุณนำทั้ง3สิ่งนี้มารวมกันอย่างสมดุลร่างกายของคุณจะเริ่มจดจำความรู้สึกที่เคยเป็นคุณอาจพบว่าตัวเองตื่นนอนมาสดชื่นขึ้นรู้สึกว่าความคิดปลอดโปร่งขึ้นตอบสนองได้เร็วขึ้นเมื่อถึงเวลาสำคัญไม่ใช่แค่ทางร่างกายแต่ทางอารมณ์ด้วยความรู้สึกมั่นใจจะกลับคืนมาและนั่นคือสิ่งที่ไม่มีใบสั่งยาใดสามารถสร้างขึ้นได้ วอนเตอร์ไม่ใช่ข้อยกเว้นฉันได้เห็นการเปลี่ยนแปลงแบบเดียวกันในผู้ชายจำนวนนับไม่ถ้วนที่หาย ความสำคัญกับสารอาหารเหล่านี้อย่างจริงจังและสร้างมันให้เป็นกิจวัตรประจำวันของพวกเขาแต่ประเด็นคือผู้ชายส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นประโยชน์เหล่านี้ทำไมล่ะเพราะพวกเขาทำผิดพลาดโดยไม่รู้ตัวซึ่งเป็นความผิดพลาดที่พบบ่อยที่ยกเลิกความก้าวหน้าที่พวกเขากำลังพยายามคอนคาม ยายามสร้างและถ้าคุณไม่ระวังคุณอาจกำลังทำอยู่ก็ได้มาพูดถึงความผิดพลาดนั้นคืออะไรและจะแก้ไขได้อย่างไร 5 ความผิดพลาดอันดับหนึ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่ทำเช้าวันหนึ่งชายชื่อเจรันเดินเข้ามาในห้องทำงานของฉันพร้อมกับถุงพลาสติกใส่อาหารเสริมเต็มถุงเขาอายุ 74 ปีเป็นคนรอบคอบอ่านหนังสือเยอะและพยายามอย่างเต็มที่ที่จะควบคุมสุขภาพของเขา เขาวางขวดต่างๆลงบนโต๊ะของฉันและพูดว่าหมอผมทานทั้งหมดนี้มาหลายเดือนแล้วแต่ผมยังรู้สึกเหนื่อยสมองเบและพูดตามตรงไม่มีอะไรดีขึ้นเลยข้างล่างนั่นฉันได้ยินความผิดหวังในน้ำเสียงของเขาและฉันได้ยินมันบ่อยครั้งเกินไปความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดที่ผู้ชายทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออายุเกิน 60 ปีคือการคิดว่าแค่การทานอาหารเสริมก็เพียงพอแล้วพวกเขาซื้อรุ่นสังเคราะห์ราคาถูกจากร้านลดราคาหรือทางออนไลน์โดยคิดว่าวิตามินทุกชนิดเหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกัน รูปแบบคุณภาพและปริมาณของวิตามินเป็นตัวกำหนดว่าร่างกายของคุณจะดูดซึมและใช้งานได้จริงหรือไม่หรือเพียงแค่ขับมันทิ้งไปยกตัวอย่างวิตามิน B12 แบรนด์ทั่วไปส่วนใหญ่ใช้รูปแบบที่เรียกว่าไซยาโนโคบาลามินซึ่งผู้ชายสูงอายุจำนวนมากไม่สามารถเปลี่ยนได้อย่างเหมาะสมสิ่งที่คุณต้องการคือเมทิโลโคบาลามินซึ่งเป็นรูปแบบที่ออกฤทธิ์ที่ร่างกายของคุณสามารถใช้ได้จริงเช่นเดียวกับวิตามินดีวิตามินดี2ถูกกว่าแต่มีประสิทธิภาพน้อยกว่าวิตามินดี 3. และสำหรับวิตามินอีรูปแบบสังเคราะห์อาจขาดสเปกตรัมที่สมบูรณ์ที่ร่างกายของคุณต้องการเพื่อสนับสนุนฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนและการไหลเวียนโลหิตความผิดพลาดอีกอย่างคือความไม่สม่ำเสมอการทานวิตามินสัปดาห์ละครั้งหรือ2ครั้งเมื่อคุณจำได้จะไม่สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนร่างกายของคุณเติบโตได้ดีจากจังหวะที่สม่ำเสมอมันต้องการการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างพลังงานฟื้นฟูการไหลเวียนโลหิตและปรับสมดุลฮอร์โมนนี่คือการสร้างรากฐานในแต่ละวันไม่ใช่การไล่ตามการแก้ไขอย่างรวดเร็ว เมื่อเจอร้านเปลี่ยนไปใช้รูปแบบที่มีคุณภาพสูงขึ้นและเริ่มทานอย่างสม่ำเสมอความแตกต่างนั้นน่าทึ่งมากภายใน1เดือนเขาบอกฉันว่าเขานอนหลับได้ดีขึ้นตื่นมามีพลังมากขึ้นและตามคำพูดของเขารู้สึกเหมือนเป็นผู้ชายอีกครั้งการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ได้มาจากการพยายามหนักขึ้นแต่มาจากการทำให้ถูกทำ ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าอะไรได้ผลและควรหลีกเลี่ยงอะไรขั้นตอนต่อไปคือการนำทุกอย่างมารวมกันคุณอาจสงสัยว่าฉันจะทำให้สิ่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของวันของฉันได้อย่างไรโดยไม่ทำให้มันซับซ้อนนั่นคือสิ่งที่เราจะพูดถึงต่อไปเป็นกิจวัตรที่เรียบง่ายและเป็นจริงที่ผลได้คำ ผู้ชายทุกคนสามารถทำตามได้เพื่อสนับสนุนพลังงานสำรสภาพและความมีชีวิตชีวาทุกๆวันมาสร้างแผนของคุณกันเถอะ 6 กิจวัตรประจำวันเพื่อความมีชีวิตชีวาของคุณ เมื่อฉันทำงานกับผู้ชายสูงอายุสิ่งแรกๆที่พวกเขามักจะถามฉันด้วยความหวังและความลังเลใจผสมกันคือหมอแค่บอกผมว่าต้องทำอะไรในแต่ละวันผมไม่ต้องการอะไรที่ซับซ้อนผมแค่ต้องการสิ่งที่ได้ผลนั่นเป็นคำถามที่ฉันคาวาพออย่างสุดซึ่งเพราะในช่วงชีวิตนี้ผู้ชายสุขวนใหญ่ไม่ได้มองหาแฟชั่นหรือลูกเล่นพวกเขาต้องการความสม่ำเสมอความเรียบง่ายแผนการที่ช่วยให้พวกเขารู้สึกแข็งแกร่งอีกครั้ง ดังนั้นให้ฉันเล่าเรื่องของแฟรงค์ช่างไม้เกษียณอายุ 66 ปีที่มาหาฉันหลังจากดิ้นรนกับพลังงานต่ำการนอนหลับที่ไม่ดีและความเชื่อมั่นในห้องนอนที่จางหายไปเป็นเวลาหลายเดือนเราไม่ได้ยกเครื่องชีวิตของเขาทั้งหมด เราสร้างกิจวัตรพื้นฐานที่ทรงพลังรอบๆวิตามินที่เราได้พูดคุยกันและมันเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ทุกเช้าแฟงจะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยน้ำเปล่า1แก้วเต็มและอาหารเสริม B12 ของเขาซึ่งทานพร้อมกับอาหารเช้าที่อุดมนด้วยโปรตีนหลังอาหารเช้าเขาจะเดินเล่นข้างนอกสั้นๆแค่15 นาทีท่ามกลางแสงแดดเพื่อช่วยกระตุ้นการผลิตวิตามินดีตามธรรมชาติถ้าวันไหนมีเมมมากหรือเป็นฤดูหนาวเขาจะใช้อาหารเสริมวิตามินดี 3. คุณภาพสูงพร้อมกับมื้อแรกของเขา อัลมอนด์หรือเมล็ดทานตะวันหนึ่งกำมือเป็นแหล่งวิตามินอีของเขา พร้อมกับราดน้ำมันมะกอกเล็กน้อยบนสลัดมื้อกลางวันของเขานั่นแหละครับ ไม่มีอะไรสุดโต่งแค่ทางเลือกเล็กๆน้อยๆที่ตั้งใจทำภายในไม่กี่สัปดาห์แฟรงบอกว่าเขามีพลังงานมากขึ้นในการเล่นกับหลานๆมีความสนใจที่จะใกล้ชิดกับภรรยามากขึ้นและมีความรู้สึกมั่นใจที่ค่อยๆหายไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเขารู้สึกเหมือนเป็นตัวเองอีกครั้งไม่ใช่เวอร์ชันที่เด็กลงแต่เป็นเวอร์ชันที่แข็งแกร่งขึ้นมั่นคงขึ้นของผู้ชายที่เขาเป็นความจริงก็คือคุณไม่จำเป็นต้องทานยาเป็นโหหรือมีกิจวัตรที่ซับซ้อนสิ่งที่คุณต้องการคือจังหวะที่สม่ำเสมอสารอาหารที่เหมาะสมในรูปแบบที่ถูกต้องและทัศนคติที่บอกว่าฉันยังคงควบคุมสุขภาพของตัวเองได้เพราะคุณทำได้ตอนนี้ในขณะที่เรากำลังจะสรุปผมอยากจะฝากข้อความสุดท้ายไว้กับคุณบางสิ่งที่ผู้ชายอายุเกิน 60 ทุกคนต้องได้ยินแต่ไม่ค่อยได้ยินหากคุณเคยสงสัยว่ามันสายเกินไปหรือไม่ที่จะรู้สึกแข็งแกร่งเป็นที่ต้องการและมีชีวิตชีวาอย่างเต็มที่อีกครั้งคำตอบอาจทำให้คุณประหลาดใจมาพูดถึงเรื่องนั้นกันบทสรุปหากคุณมาถึงจุดนี้ผมอยากจะใช้เวลาสักครู่เพื่อพูดคุยกับคุณไม่ใช่ในฐานะแพทย์แต่ในฐานะผู้ชายคนหนึ่งที่ใช้เวลากว่า 30 ปีนั่งตรงข้ามกับผู้ชายเช่นเดียวกับคุณผู้ชายที่ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ผู้ชายที่ทำงานหนักเลี้ยงดูครอบครัวสร้างหมอดผู้ชายที่ตอนนี้พบว่าตัวเองกำลังถามว่าทำไมร่างกายของฉันไม่รู้สึกเหมือนเดิมคำถามนั้นไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแต่มันเป็นสัญญาณว่าคุณยังคงต่อสู้ยังคงค้นหาความแข็งแกร่งพลังงานและการเชื่อมต่อที่ทำให้ชีวิตรู้สึกมีความหมายและนั่นคือสิ่งที่ผมนับถืออย่างสุดซึ้ง เราได้พูดคุยเกี่ยวกับวิตามินที่จำเป็น 3 ชนิด วิตามินดีหัวเทียนจุดประกายการไหลเวียนโลหิตที่ช่วยเปิดหลอดเลือดและฟื้นฟูการไหลเวียนของเลือดไป อันที่ที่สำคัญที่สุดวิตามิน B12 เครื่องกำเนิดพลังงานที่ให้เชื้อเพลิงแก่สมองกล้ามเนื้อและความแข็งแกร่งของคุณและวิตามินอีผู้พิทักษ์ภาวะเจริญพันธุ์ที่ปกป้องหัวใจของคุณสนับสนุนฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนและทำให้ระบบของคุณทำงานเหมือนที่ควรจะเป็น แต่พลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากการรู้จักชื่อของมัน มันมาจากการสร้างมันให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณความจริงก็คือสารอาหารเหล่านี้ไม่เพียงแค่สนับสนุนร่างกายของคุณมันสนับสนุนตัวตนของคุณความมั่นใจของคุณการมีอยู่ของคุณในความสัมพันธ์ของคุณความสามารถ ในการตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกเหมือนเป็นตัวเองอีกครั้งผมได้เห็นมันเกิดขึ้นบ่อยครั้งเกินกว่าที่จะสงสัยและผมได้เฝ้าดูผู้ชายที่เชื่อมั่นว่า ปีที่ดีที่สุดของพวกเขาได้ผ่านไปแล้วค้นพบพลังลมที่สองที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งแล้วตอนนี้ล่ะ นั่นขึ้นอยู่กับคุณคุณสามารถรับฟังสิ่งที่คุณได้ยินในวันนี้และปล่อยให้มันวางอยู่บนหิ้งหรือคุณสามารถลงมือทำคุณสามารถเลือกที่จะให้ร่างกายของคุณในสิ่งที่มันร้องขออย่างเงียบๆคุณสามารถไปเดินเล่นในตอนเช้าทานอาหารเสริมนั้นด้วยความตั้งใจตอบรับกับสุขภาพของคุณและอนาคตของคุณ เพราะนี่คือสิ่งที่ผมรู้โดยไม่มีข้อกังขา มันยังไม่สายเกินไปไม่เลยแม้แต่น้อย คุณยังมีเวลาที่จะรู้สึกแข็งแกร่งขึ้น คุณยังมีเวลาที่จะเชื่อมต่ออีกครั้ง และคุณยังมีเวลาที่จะเป็นผู้ชายที่คุณรู้ว่า คุณเป็นอย่างเต็มที่อย่างกล้าหาญและปราศจากคำขอโทษ คุณได้ก้าวแรกไปแล้วด้วย การมาที่นี่ตอนนี้ถึงเวลาที่จะก้าวต่อไป ถ้าวิดีโอนี้โดนใจคุณช่วยคุณ หรือให้ข้อคิดอะไรบางอย่างอย่าเก็บไว้คนเดียวไปเลยครับ กดปุ่มไลค์เพื่อให้เรารู้ว่าเนื้อหานี้สร้างความแตกต่างแชร์ ให้เพื่อนพี่น้องหรือใคร ก็ตามที่คุณห่วงใยที่ต้องการได้ยินข้อความนี้ และถ้าคุณมีเวลาสักครู่แสดงความคิดเห็น ด้านล่างบอกให้ผมรู้ว่าอะไรโดนใจคุณทีอาสุดหรือบอกผมว่าคุณต้องการให้ผมพูดถึงหัวข้ออะไรต่อไป เสียงของคุณช่วยสร้างพื้นที่นี้ หากคุณต้องการสนับสนุนช่อง และช่วยให้เราสร้างเนื้อหาสำหรับผู้ชายอายุเกิน 60 ปีต่อไป โปรดพิจารณาบริจาคเล็กน้อย ทุกบาททุกสตางค์จะนำไปสู่การวิจัยการผลิตที่ดีขึ้น และเข้าถึงผู้ชายที่ต้องการสิ่งนี้มากขึ้น คุณไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้ชมคุณกำลังเป็นส่วนหนึ่งของความเคลื่อนไหว และผมรู้สึกเป็นเกียรติที่มีคุณอยู่ที่นี่ ดูแลตัวเองนะครับ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้า